บอลยูโรวันนี้ 3 คู่ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางบอลยูโรคะแนนทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับในเมื่อคืนนี้นะครับผมก็ไม่คิดว่าโปรตุเกสจะส่งตัวจริงลงขนาดนั้นนะครับผมก็จัดหนักจัดเต็มเลยชนะไปแบบยับยับเลยนะครับกับกันนะครับกับทางฮอลแลนด์ที่ผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับแล้วอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับเบลเยียมก็ได้มีการปะทะกันนะครับผมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับก็เสียใจด้วยนะแต่ว่าบอลมันเลื่อนไปแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไป แล้ววันนี้นะครับผมเรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่คู่อังกฤษเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางอิตาลีกันเลยนะครับอังกฤษนะครับผมต้องบอกว่าในมาตรฐานในกลุ่มนี้ถามว่าฟอร์มดีไหมก็ถือว่าโดดเด่นครับอังกฤษเป็นทีมทีมหนึ่งที่ฟอร์มร้อนแรงอยู่แล้วแต่ผมก็ยังตังหงิดใจอยู่ในเรื่องของการเกเรสเกตเนี่ยยังดูมีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยในแน่นในเรื่องแท็กติกเท่าไหร่และเซาเกตนะผมจะหมดสัญญาในปี 2024 นี้นะครับผมก็ต้องมารอดูว่าใครจะมาคุมทีมชาติอังกฤษต่อไปกับการนะผมกับทางอิตาลีนะผมปีนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าในบอลโลกเนี่ยเขาตกรอบตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาเข้ารอบมาในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเขาต้องการที่ชนะเท่านั้นนะครับผมอิตาลีก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวเองนะครับผมก็แพ้เพียงแค่ทางอังกฤษมาเลยนะครับผมในนัดล่าสุดที่เพิ่งเจอกันมันก็ชนะได้แบบ 2-1 ด้วยแต่วันนี้มาเตะที่บ้านอังกฤษนะครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องยากอยู่สำหรับอิตาลีที่มีในเรื่องตัวนักเตะที่มันมีความห่างชั้นอยู่ระดับหนึ่งนะผมอิตาลีเนี่ยถามว่าถ้าเป็นในยุคเก่าๆเนี่ยเก่งไหมเก่งกว่าอยู่แล้วครับเก่งกว่าอังกฤษด้วยนะผมแต่ณปัจจุบันนี้คือในเรื่องตัวนักเตะของอังกฤษเองนะครับผมทั้งในเรื่องแนวรุกแดนกลางแนวรับเนี่ยนักเตะมีในเรื่องความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผมถึงจะแท็กติกโค้ชอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นจ๋าในขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมก็ต้องพูดตามตรงว่าอังกฤษดูดีกว่าทุกๆอย่างเลยนะผมแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยแต่ในเรื่อง head to head แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยชนะกันแบบไม่ขาดเลยนะครับคือเป็นทางอังกฤษชนะครั้งหนึ่งนะครับผมอิตาลีชนะครั้งหนึ่งที่เหลือเสมอไป3นัดเลยเท่ากับว่าในเรื่อง head to head ครับมันดูสูสีกันอย่างมากแล้วก็ถ้าให้มองโดยรวมครับอิตาลีเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็พัฒนาในเรื่องเกมรุกขึ้นมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแต่เกมรับก็ดูด้อยลงไปเหมือนกันเท่ากับว่าในเรื่องเกมรับของอิตาลีเนี่ยก็ดูน่าเป็นห่วงกันผมเลยมองว่าคู่นี้การที่เราจะมองมันมุมไหนมุมนึงว่าทีมไหนดูได้เปรียบกว่าดูดียิ่งกว่าเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าอังกฤษดูดีกว่าครับเพราะว่าทุกคนหลายๆคนก็ต้องเชียร์ไปทางมุมเดียวกันหมดเพราะว่าอังกฤษเพราะหลายๆคนก็ดูในติดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาก็เลยแบบมีใจให้ไปทางอังกฤษนิดหน่อยแต่วันนี้ผมมองว่าลุ้นง่ายที่สุดเนี่ยให้มองไปที่มุมสูงไว้ดีกว่าเพราะว่าในเรื่องเกมรุกสองทีมนี้ดูโดดเด่นทั้งคู่นะครับผมนัดนี้ให้มองไปที่สูงไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ครับก็เป็นมอลต้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางยูเครนนั่นเองนะครับมอลต้านะครับผมในกลุ่มนี้ถามว่ามีโอกาสเข้ารอบอยู่ไหมก็ปิดโอกาสไปแล้วนะครับผมก็คือไม่เข้ารอบแล้ว 100% นะครับแล้วก็ในการแข่งมา 6 นัดเสียไปถึง 15 ประตูเสียประตูเยอะมากๆนะผมแล้วเขาจบได้เพียงแค่สกอร์เดียวกับกันกับยูเครนครับชนะนัดนี้นะผมแต้มก็จะแซงอิตาลีขึ้นไปนะผมแต้มจะเท่ากับอังกฤษเลยเพราะสุดท้ายนะผมคู่ยูเครนก็ต้องรอในเรื่องผลของคู่ของอังกฤษก่อนว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับสมมุติว่าถ้าอังกฤษไม่ชนะมานะผมเป็นทางอิตาลีชนะแล้วก็ยูเครนชนะด้วยเท่ากับว่า3ทีมนี้1 2 3จะคะแนนเท่ากันหมดเลยนะครับแต่ถ้ามองโดยรวมครับต้องบอกว่าในมาตรฐานของมอลต้าเนี่ยเขา ไม่มีอะไรแล้วครับผมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมต้องการเพียงแค่จะไม่แพ้เพียงอย่างเดียวนะผมแล้วก็ยูเครนเนี่ยในเรื่อง head to head อาจจะชนะไม่ขาดก็จริงนะผมชนะ 1-0 1-0 ที่เจอกันมานะผมแต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานโดยรวมและณปัจจุบันนี้นะผมมอลต้าเขาปล่อยจอยไปแล้วเหลือแค่ทางยูเครนจะจบได้แค่เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับแต่ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าทางยูเครนก็ไม่ได้ว่ามีความเฉียบคมในเรื่องการจบสกอร์สักเท่าไหร่นะผมเลยมองว่าคู่นี้ให้ลุ้นให้มองไปที่ทางสกอร์ต่ำดูมีโอกาสได้ยิ้มมากที่สุดครับผมมองว่ายูเครนอาจจะจบได้ครับแต่ผมมองว่าไม่มีประตูที่3อย่างแน่นอนก็เต็มที่ก็แค่1ประตูหรือ2ประตูแต่ถ้าไปลุ้นประตูที่2ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเหมือนนัดที่แล้วก็โอ้ไปช่วงท้ายๆเลยนะครับผมเลยมองว่าสกอร์ต่ำเนี่ยดูดีที่สุดครับนัดนี้ให้มองไปที่ทางสกอร์ต่ำคู่นี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ครับก็เป็นทางไอร์แลนด์เหนือนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางสโลวีเนียนั่นเองนะครับไอร์แลนด์เหนือนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อย่างมากนะผมตอนนี้คืออยู่ระดับที่แย่มากคือในกลุ่มเนี้ยมีทั้งหมด6ทีมครับไอร์แลนด์เหนืออยู่ที่5เลยนะครับผมก็อยู่ระดับที่แย่มากๆโดยการแข่งขันมาในกลุ่มนี้นะผม7นัดชนะได้เพียงแค่2นะครับผมและแพ้ไปถึง5แล้วผมเท่ากับว่าถามว่ามีโอกาสที่จะเข้ารอบอยู่ไหมนะผมก็เขาเหลือเวลาแค่3นัด3นัดก็เพียงแค่9คะแนนก็ได้แค่14คะแนนครับต้องไปรอลุ้นให้เดนมาร์กหรือสโลวีเนียแพ้ทุกนัดอย่างนั้นนะถึงจะเป็นถึงก็จะผ่านเข้ารอบได้แต่เขาบอกเรื่องทำตรงว่าเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะผมกับการที่จะไปลุ้นให้ทีมที่ฟอร์มร้อนแรงอยู่ไปแพ้ทุกนัดอย่างนี้นะครับกลับกันกับทางสโลวีเนียครับที่ถามว่าฟอร์มดีไหมแล้วผมในกลุ่มนี้ก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวแล้วผมเสมอไป1แล้วก็ชนะไป5ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากแล้วตอนนี้อยู่ที่1ของกลุ่มด้วยแล้วตอนนี้นะผมมีที่2อย่างเดนมาร์กที่คะแนนเท่ากันอยู่นะผมเท่ากับว่าในคู่นี้ต้องเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆนะครับผมเท่านั้นด้วยนะครับคือจะลุ้นไปแบบว่าแพ้ไม่ได้เลยถ้าแพ้เนี่ยมีโอกาสตกไปที่2ครับและไปเจอที่1ของกลุ่มอื่นๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากครับการที่สโลวีเนียหรือจะเป็นทางเดนมาร์กเนี่ยไปเจอทีมอย่างฝรั่งเศสอังกฤษนะครับผมหรือจะเป็นโปรตุเกสเนี่ยยากอยู่แล้วนะผมก็เลยมองว่า2ทีมนี้ก็ต้องไล่บี้กันอยู่แล้วว่าใครจะได้เป็นที่1นะครับผมแต่ผมมองว่าวันนี้สโลวีเนียก็อย่างน้อยก็คือเก็บ3แต้มไว้ก่อนนัดนี้ให้มองไปที่ทางสโลวีเนียอีก1คู่นะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นให้ทั้งหมด3คู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับและใครมีความคิดเห็นไงอยากเข้ากลุ่มไงนะผมก็ไปดูหน้าช่องได้นะผมและใครที่อยากได้เพิ่มเติมตัวไหนนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวเวลา6โมงนะครับผมเรามาเจอกันกับรายการ The Stadium นะครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ